มาครับ ผู้โดยสารครบพร้อมออกเดินทางนะจ๊ะ นี้เจ๊เกียวมาขับกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะสองท่านด้วยกัน ด้านซ้ายของเกียวนี่คือพี่เล็กคาไลฟ์เวย์ครับ ด้านหลังนะครับแถวสองเป็นพี่โจครับ พี่โจจากแนวหน้านะครับหนังสือพิมพ์แนวหน้า
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังมุ่งหน้าไป
ทอสคานา
ทอสคานาเขาใหญ่ค่ะ เบื้องต้นเกียวต้องบอกก่อนว่าอยากจะสอบถามก่อน เอาแค่แบบทางเริ่มต้นใกล้ๆเนี่ย อยากจะถามพี่โจว่าพี่โจรู้สึกยังไงบ้าง feeling แรกที่ขึ้นมาบนรถ
ก็ข้างหลังกว้างขวางครับ
อ่า
ถึงแม้ไม่มีฟิล์มแต่แอร์นี่สุดยอดเลย
อ่า
นี่ผมปรับแอร์อยู่นี่แบบอยากเอาสักกี่ช่องบอกมีสี่ช่องกระจาย
อ่า
ด้านหลังก็น่าจะถึงอยู่ ถ้ามีโอกาสได้นั่งลองก็น่าน่าจะโอเคอยู่ครับ
พี่โจบอกว่าแอร์โอเคอยู่ใช่ไหม
เย็นเจี๊ยบเลยครับ
เย็นอยู่เย็นอยู่ ส่วนด้านหน้าเนี่ย เกียวอยากจะสอบถามทางพี่เล็กครับ พี่เล็กคิดว่ามันเงียบไหมพี่ผมว่ามันเงียบมากนะ
ผมว่าช่วงล่างเขาโอเคนะ แล้วก็การเก็บเสียงหรือการบุอะไรเขาเนี่ยค่อนข้างดี
อ่า
ดีกว่าที่คิดคิดเยอะเลย
อืมฮะ
ผมว่าใครที่ตามมาซื้อรถสไตล์แบบนี้นะ crossover หรือจะเป็นมินิ เอ็ม พี วี เนี่ย
ค่ะ
รุ่นนี้ก็ไม่น่าผิดหวัง
นะตัวนี้น่าน่าสนใจนะ
ครับ
พอเกียวกำลังจะบอกว่าขับมาเนี่ย ช่วงต้นเลยเกียวขอขับ ขออนุญาตขับไม้แรก คือช่วงนี้หวดกันยาวๆหวดกันยาวๆ ช่วงนี้คือเราวิ่งกันบนถนนคอนกรีตนะคะ เรื่องของช่วงล่างเนี่ยอย่างที่พี่เล็กบอกคือ เกียวมองว่าเขาปรับเขาทำช่วงล่างมาค่อนข้างที่จะแบบ firm อะดู firm นะ ไม่ต้องเทียบกับใคร ไม่ต้องเทียบกับใคร เทียบกับตัวเขาเองที่เขามีตัว เอ็ม พี วี ตัวของเขาเนี่ยก็เป็น Ertiga ใช่ไหมพี่
เออร์ติก้า
เออร์ติก้า
เออ
แพลตฟอร์มเดียวกัน
คือแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมดอะ Heartect อะแต่คือตัวนี้รู้สึกว่ามันแตกต่างแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็เรื่องของอัตราเร่งพี่ อัตราเร่งแบบ
อันนี้เขามีการทดเฟืองท้าย
ใช่
เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักเพื่อมีแรงฉุดมากขึ้น
อืม
มีกำลังมากขึ้น
จะบอกว่าจี๊ดจ๊าดขึ้นจริงๆ ไม่เอื่อยเฉื่อยเหมือนตัวเก่า เครื่องพันห้าตัวเดิม เค สิบห้า บี ใช่ไหมพี่
ใช่บล็อกเดิมหมดทุกอย่าง
บล็อกเดิมหมดทุกอย่างเลยแต่มันจี๊ดขึ้นจริงๆนะ เห็นได้ชัดจริงๆ
เบาะข้างหลังก็โอเคนะครับ
หนานุ่มดีไหมพี่หรือยังไงพี่
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
อ่า
บอก
แต่เมื่อวันก่อนที่เกียวมา เดินแบบ walk around รอบรถเนี่ย มันไม่มีที่เท้าแขนใช่ไหมครับพี่โจ
อืมไม่มีถ้าถ้ามีด้วยผมว่ามันจะเพิ่มความสะดวกในการอะไรหลายๆอย่าง
เนอะแถวสอง
ไม่ไม่ไม่เมื่อยไม่อะไรยังไง
เพิ่มสักนิดหนึ่งเพิ่มสักนิดหนึ่ง
แถวสอง เนอะแถวสองน่าจะมีให้สักนิดนึงแต่สำหรับคู่หน้าเบาะคู่หน้าเนี่ยมีที่วางแขนอยู่น้อยๆอันหนึ่งเลื่อนมาด้านด้านหน้าได้นะนี่
ครับ อืมปรับด้วยนะ
ปรับปรับเลื่อนได้
ข้างหลังมีไอ้ช่องไอ้จุด ไฟ
อ่ามี power outlet ใช่ไหมสิบสองโวลต์
ชาร์จไฟ ใช่ แต่ไม่ใช่เป็นเสียบ ยู เอส บีนะเป็นแบบเสียบ
ไม่ใช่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  ยู เอส บี มี
ครับ
สิบสองโวลต์นี่สามจุดแล้วเมื่อกี้นี้ เขาให้เล่นตัวจอเครื่องเสียงอุ้ยบุบบับมากอยากให้ทางพี่เล็กเนี่ยอยากให้ทางพี่เล็กเนี่ยลองเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตามกันดูว่าพี่เล็กแกจะลองเครื่องเสียงอะไรยังไงได้บ้างคือตัวนี้เนี่ยเปิดได้ขณะขับขี่รถได้เลยนะ
เครื่องเสียง อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาลองกัน
อันนี้อันนี้เราลองแค่เสียงวิทยุก่อน
อ่าจัดมาจัด
อาจจะเป็นรายการอะไรเดี๋ยวผมลองดู แต่ แต่จริงๆเขามีตัว ยู เอส บี ให้เราแต่กำลังหาอยู่เดี๋ยวลองฟังเสียงเบื้องต้น
อ่า
แล้วก็การใช้งานเปลี่ยนเครื่องง่ายครับจอสัมผัส แล้วหน้าจอใหญ่สังเกตมองเห็น
อุ้ยอุ้ยดูเสียงดิ
อันนี้คือผมไม่รู้หรอกว่าเป็นดอบี้หรือเปล่าแต่อารมณ์มันประมาณนั้น
เขาบอกว่า surround surround
Surround โอเค
สิบนิ้วสิบนิ้วใช่ไหมจอ
จอสิบนิ้วนะคะ
สิบนิ้ว
อืม
ใช้งานแบบทัชสกรีน
กว้าง ข้างหลังมองเห็นชัดเลย
โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
สำหรับคนสายตายาว
คนอายุเยอะๆนี่ชัดเจนนะ
ครับอย่าอย่าย้ำอายุไม่มีครับ
<laughs>
แต่เห็นชัดสบายตา
อ่าแล้วที่สำคัญคือเมื่อกี้เนี้ยที่พี่เล็กแกสัมผัสที่หน้าจอนะ มันมันตอบสนองดีนะตอนแรกนึกว่าจะฝืด
ใช่สั่งการเร็ว คือฟังก์ชันไม่ยุ่งยากใช้ง่าย
ๆเออ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
นะครับ บางรุ่นนี่ประเภทรถอารมณ์เดียวกันเหมือน crossover นะ บางรุ่นผมใช้ โอ้โห เปิดเครื่องเสียงยาก แต่ข้อดีรุ่นนี้นี่ผมถ้าพูดถึงเปรียบเทียบนะ
ใช่
ด้วยความที่เขาใหม่สดจริง ฉะนั้นเขาต้องเก็บรายละเอียดของชาวบ้านเรียบร้อยหมดแล้ว ว่าอันไหนไม่ดี
อืม
แล้วเขาก็มาปรับปรุง ฉะนั้น
อ่า
ใครที่มาซื้อหลังๆเนี่ยอาจจะมีข้อพิจารณาเยอะ
อ่า
ไอ้ส่วนเรื่องแบรนด์ก็
อ่า
ว่ากันไปแล้วแต่ใครเป็น
อืม
loyalty ของแบรนด์ แต่ถ้าเกิดเลือกจะใช้รถที่มีสมรรถนะแบบนี้
อืม
ผมว่าก็เป็นทางเลือกนะ
นะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
handling เป็นไง handling เป็นไงมั่ง
handling
อ่า
จะบอกว่าพวงมาลัยพวงมาลัยเขามีการปรับทดอัตราทุกอย่างของพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่ามีการปรับทุกอย่างเลยนะตอนที่เราฟังตอนที่เราฟังเขา brief ตอนเช้าเขาบอกว่ามีการปรับมาพวงมาลัยเขาโอเคเลยคมแม่นยำน้ำหนักดีเวลาขับเมื่อกี้นี้เราขับออกจากโพธาลัยเลเชอร์พาร์คเนี่ย
ฟังเขาบีบมา
เอ่อรถติดเนอะพี่เล็กนะ
รถติด
รถติดมากด้วยการใช้พวงมาลัยการเปลี่ยนเลนมันมันแสดงออกให้เห็นถึงความกระฉับกระเฉงของตัวรถคือพวงมาลัยเขาค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็ออกตัวดีด้วย
อ่า
อ่าช่วงล่างก็ดี
เพราะตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในช่วงมอเตอร์เวย์แล้วก็จะวิ่งแบบยาวๆได้สบาย
นี่เกียวซัดตึงเกียวซัดตึงอย่างเดียวเลยตอนนี้เกียวใช้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรถึงหนึ่งร้อยสิบ
ๆเราทำตามกฎหมาย
เรา ตามกฎหมายกำหนดเป๊ะครับเราไม่มีเกิน
คลิปนี้ปล่อยไปตำรวจจับไม่ได้ครับยืนยัน
จับสิครับลองจับผมสิครับ
<laughs>
เถียงเถียงขัดใจเลยครับร้อยสิบแค่แค่นั้น
ครับ เรายังเหลือระยะทางอีกไกลครับ ไปเรื่อยๆ ก็ลอง feeling กันไป
อ่า เออถามกันไปเรื่อยๆ
ช่วงช่วง legroom เป็นไงครับ คุณโจครับ legroom headroom
กว้างขวางครับ เข่าเข่าผมข้างหน้ายังเหลืออีกได้ประมาณเท่าไหร่สักเกือบยี่สิบเซนเนี่ยผมร้อยเจ็ดสิบกว่าพื้นที่เหลือประมาณเกือบยี่สิบเซนข้างบนก็
โอ้ เยอะ เยอะนะพี่
กว้างครับไม่ต้องกลัวเหลือเฟือ
แอร์นี่เป่าหน้าตึงไหมพี่
ก็คือแว่นนี่ฝ้าจะขึ้นแล้วเนี่ยเปิดแป๊บเดียว
<laughs> ออกแนวเป่าหน้าตึงนะฮะ
นี่ถ้าติดฟิล์มมาให้ด้วยรับรองได้ว่าหนาวครับ
ผมอยากจะบอกว่ากรี๊ดเลยถ้าติดฟิล์มให้
นี่เราเปิดเบอร์ต่ำนะ
ใช่
นี่เปิดเลข
อุณหภูมิเราอยู่ที่ยี่สิบสาม
พี่
ยี่สิบสี่
เปิดเบอร์เบา
เปิดเลขสองเองเนี่ยแต่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็โอเคนะเนี่ยแรงลมที่ผมยื่นมือมาข้างหลังนี่สามารถสัมผัสได้นะว่าลมมาถึง แต่ได้ติดอย่างเดียวว่าถ้าติดฟิล์มเนี่ยมันน่าจะโอเคทุกอย่างลงตัว
ๆอืม ขอไซส์ เอ็กซ์ แอล จริงนะพี่นะ
ครับ
รถเขาใหญ่จริง
รู้ไหมทำไมเขาถึงใช้ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อ่า
อ่าเขาบอกว่าจำนวน
ก็จำนวนคนที่นั่งไง
อ่า
เจ็ดใช่ไหมเจ็ดเลขเจ็ดคือจำนวนเจ็ด
อ่าเดี๋ยวมาเอารางวัลไปเลย
อ่า
อ๋อผมอะ
เอะเกียวไม่มีแจกนะจ๊ะ
ผมมากินปลาทุกวันครับ
อื
นี่
ม
นี่แหละคือที่มาที่เขาสะท้อนให้เห็นว่ารถเขานั่งได้เจ็ดที่นั่งจริง
ขยับเรื่อย
แล้วก็ไซส์เขาใหญ่จริงก็ถึงใช้ เอ็กซ์ แอล เซเว่น
ๆรถเขา เอ็กซ์ แอล จริง
อ่าเขาเรียกอะไร Multi Dynamic Crossover
ๆอ่าใช่ แล้วก็เรื่องทัศนวิสัยนะเอาเกียวขับเนี่ยตอนนี้รอบคันเนี่ยโดยรอบคันเลยมองซ้ายมองขวาแล้ว ทัศนวิสัยยอดเยี่ยมครับ กว้างขวางแบบพาโนรามามากคืออยากจะบอกว่ามันค่อนข้างกว้างแบบ ผิดก็เรียกอะไรเนี้ย มันผิดคาดอะตอนแรกนึกว่าจะแบบตีบๆนะพอเอามาขับจริงเลยมันกว้าง ถึงแม้เสา A อาจจะดูหนาๆไปสักนิดนึงนะช่วงเสา A เนี่ยอาจจะดูใหญ่ไป แต่พอขับแล้วมันกลายเป็นมันดูกว้างมากเลยนะ
ขอขอเสริมนิดนึงพื้นที่กระจกด้านหลังเนี่ยดูแบบ
ครับ
กว้างเหมือนดูจอทีวีแบบสักสามสามสิบสองนิ้ว <laughs> พื้นที่มองด้านข้างไง
<laughs> จอใหญ่ใช่ไหมเหมือนจอใหญ่กระจกใหญ่ไง
ใช่ใช่ ดู ครับบานใหญ่มากเลยทำพื้นที่โดยรวมก็ดูกว้างขึ้นกระจกดูใหญ่ดู
อืม
ทัศนวิสัยมองเนี่ยมองต้นหญ้าต้นข้าวนี่สวยงามหมดเลยด้านข้าง
พูดถึงเรื่องการออกแบบแล้ว หลายๆคนชอบไปมองว่ามันเป็นเออร์ติก้าแล้วก็แค่มายกสูงแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ หลังจากที่เราได้รับบีฟมานะคะพี่เล็ก พี่โจ
ครับผม
นะ
ไม่ผมว่าดีไซน์มันต่างกันนะ
มันต่างมากนะ
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเขาก็เรียกว่าตัดตัดใหม่ทำใหม่หมดเลย
ทำไมหมดเลย
ช่วงล่างก็ยกใหม่เสริมเข้าไป
อืม
คือดีไซน์มันบางทีมันก็นานาจิตตังนะแต่ถ้าโดยรวมสะท้อนอารมณ์ก็คือเป็นรถที่แบบให้ความคล่องตัวอารมณ์สปอร์ต
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตอบโจทย์ได้หลากหลายเพราะว่า
เออ เออร์ติก้าที่เราไปลองที่เชียงใหม่มันยังไม่กระดกเท่านี้เลยนะข้างหลัง
ใช่แต่ผมผมก็เป็นรถที่อยู่ segment ใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่ว่าอันนู้นมันอาจจะตอบโจทย์ในอีกแบบแต่อันนี้มันเพิ่มมาขึ้นอีกระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันได้ความหรูขึ้นมันได้มันได้ในเรื่องของความเป็น
อืม
unique ก็คือครอบครัวมากขึ้น
อืม
นะอันนี้ก็ครอบครัวเหมือนกันแต่มันก็เรียกว่าดูแล้วมันจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นกล่องนิดนึงแต่อันนี้ความเป็นกล่องมันจะน้อยลง
อ่า อืม แล้วพี่เชื่อไหมเมื่อกี้นี้คุยกับหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าเกี่ยวกับแผนกฝึกอบรมเขาบอกมาว่า แม้กระทั่งไอ้กระทั่งไอ้ตัวที่มันเป็นคิ้วซุ้มโป่งล้ออ่ะพี่
อืม
เขาบอกว่าใช่ถ้าเกิดคุณหลายคนจะมองว่าเป็นเออร์ติก้าแค่เอาอะไรนะแถบสีดำๆอ่ะคิ้วดำๆเอานึกว่ามาปิดกาวสองหน้าก็จบเหรอ มันไม่ใช่นะคุณ เขาบอกอย่างนี้มาว่าเขาเนี่ยมีการตีกิฟมีการร้อยน็อตคือแบบ ตั้งใจทำขึ้นมาเลยนะ ประกอบชิ้นส่วนตกแต่งขึ้นมานี่แบบ
Born to be Born to be
เออ Born to be เลยนะ ชัดเจน
เพื่อเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อ่า นี่คือกำลังจะบอกว่า อยากให้เห็นเรื่องของความ ตั้งใจความประณีตความ เขาเรียกอะไรดี เป็นเป็นการแบบรังสรรค์ขึ้นมาใหม่เขาบอกนะ คืออยากให้มองเรื่องนี้ อย่าไปมองว่าเป็นการดัดแปลงมาจากเออร์ติก้าอย่านะคะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเปลี่ยนหลายจุดหลายร้อยจุดเลยทีเดียว
ตอนนี้รถกลุ่มประเภท crossover กับ mini พี วี เนี่ยในตลาดเมืองไทยก็เรียกว่า
เยอะ
ได้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น
ใช่
ด้วยด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนไปคือต้องการความสะดวกสบายแล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งานที่มากกว่ารถเก๋ง
อืม
แล้วก็ได้ลักษณะเหมือนรถสไตล์แบบ เอส ยู วี คือใหญ่ด้วยจุที่นั่งได้เยอะ
อืม
แล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวรถกลุ่มนี้ก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นในสังคมเมืองไทยโดยเฉพาะสังคมเมือง
อ่า อืม สูงมาก อืม
แต่จริงๆแล้วมันนั่งได้เจ็ดแต่สังคมเมืองส่วนใหญ่ก็อย่างเก่งมีก็
สี่
สามคนพ่อแม่ลูกหรืออาจจะสี่คน
สามสี่สามสี่เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่บางทีไปช้อปปิ้งเงี้ยไปจ่ายตลาดเออมันก็ขนของได้
ขนของอ่า
เบาะหลังนี้พับได้นะพับได้ราบราบเลย
พับได้พับได้
ด้านหลังสุดแถวสามเนี่ยปรับได้แบบราบเลยนะครับห้าสิบห้าสิบส่วนแถวสองเนี่ยหกสิบสี่สิบ
อ่า
อ่า ที่พี่โจนั่งคือมันสามารถปรับเอนนอนได้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองลด
<laughs>
มันได้ประมาณนี้ครับ
แต่ไม่ไม่ได้แบบ
แต่ไม่แต่ขนาดนี้ถือว่าถ้าถ้านอนก็
ถือว่าโอเคไหมพี่
นอนก็สบายแล้วนะ
อ่า
เพราะถ้าเอนลากกว่านี้ทำทางไกลจริงๆมันแบบมันจะเวียนหัว
น่าจะเมื่อย <laughs> น่าจะจะอ้วกด้วยฮะ
ใช่ นี่ถือว่าปรับได้แบบเยอะเกือบสี่สิบห้าองศาน่ะ
น่า
อันอันนี้ตินิดนึง
ค่ะ
ติตรงที่ว่าไอ้ตัว safety belt เนี่ย ถ้าปรับระดับได้นี่จะจะช่วยได้เยอะนะ
ค่ะ ใช่ช่วงต้นนี้เกียวบอกไปแล้วว่ามันเป็นแบบ fix มานะ
มัน fix เกินไป
มัน fix แล้วมันรั้งคอเห็นไหมมันรั้งคอ
อืม มันมันบางทีถ้าเกิด ระยะความสูงต่ำของคนไม่เท่ากันเงี้ย
ถูกเกียวเตี้ยเกียวก็มันก็รั้งคอเกียวเนาะ
ใช่ใช่
ก็พยายามจะดูว่ามันมีอะไรน่าติบ้าง ก็มีเรื่องเนี้ยละ แต่มันก็เล็กๆน้อยๆ
เล็กน้อยมากแต่
อ่าแต่มันก็น่าจะปรับอ่ะอ่า
แต่ก็ต้องบอกแต่ก็ต้องบอก
น่าจะปรับ ผมกำลังมองหาช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่เหมือนกันเผอิญว่าใส่แว่นดำแต่นี้ที่เห็น
<laughs> ด้านนี้ครับพี่
อ่า มีแล้วครับหนึ่งรู
อ่าด้านหน้ามีหนึ่งรู
ก็ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่ถ้าเกิดได้รูหลังเพิ่มอีกสักรูเนี่ยจะดี
อืม ใช่
ไม่มีข้างหลังไม่มีข้างหลังมีแค่สิบสองโวลต์ธรรม
ตรงนี้เขาให้แค่ power outlet มา
ดา
สิบสอง
อ่า
โวลต์มีสามจุด
แต่ถ้าเกิดได้เป็นยู เอส บี ด้วยมันก็จะดีไง
แต่ เบาะแถวสามก็มีสิบสองโวลต์ให้อีกหนึ่งจุดนะ
ใช
อ๋อเหร่อโอเค
ใช่เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกลัวว่าจะดึงสายยาวแบบบางรุ่นไงก็คือ
อ่า
ช่องเก็บของ
ใครนั่งแถวไหนก็
ช่องเก็บของก็มีเยอะนะ
แยกกันเปลี่ยนได้เลย
แก้วน้องแก้วน้ำวางได้หลายที่มาก
กระจายมานะหลายจุด การออกแบบโอเคไหมพี่ด้านหน้า
ก็ โอเค ผ่านผ่านผมว่าผ่าน
นี่เรานอก
เยอะกว่าบางรุ่นอีกนะ เยอะกว่าในกลุ่มเดียวกัน
ใช่ นอกจากความคิดเห็นของเกียวแล้วนะพี่เล็กยังบอกเลยมันไม่แก่เออร์ติก้าเนี่ยโคตรแก่เลยเป็นลายไม้
คือมัน
แต่ตัวนี้มันสวย Kevlar
มัน มันคนละบุคลิกไง
อ่าใช่อันนั้นมันคนละบุคลิกกันอันนี้คือมันแนวสปอร์ตเลย
อันนั้นอาจจะมีวัยนิดนึง
อืม
อันนี้อันนั้น Family จ๋าเกิน อันนี้อาจจะแบบเป็น
ใช่
Family แบบสังคมรุ่นใหม่
ใหม่อายุ
วัยรุ่นก็ขับได้
อ่าอายุน้อยๆหน่อย drop ลงมาหน่อยอะไรอย่างนี้
คือมันใช้ได้ทั้งทำงานแล้วก็เที่ยว
อ่า
แบบไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย พาครอบครัวไป
multi multi อ่า multi lifestyle แบบไปเรื่อยเลยทำได้หมด
ไอ้เรื่องประหยัดนี่ผมไม่ได้ลองนะ แต่เห็นเขาเคลมไว้ประมาณ สิบหก กิโลเมตรนิดๆนะฮะ
อ่าตาม eco sticker พี่
อ่า Eco Sticker คือก็ทำความเร็วผมว่าน่าจะอยู่ใน
อ่า
rate ระดับความเร็วไม่เกิน แปดสิบ
จ่ายสิบหกจุดสี่อ่ะ
ซึ่ง ก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคแล้ว
แต่เดี๋ยวเรากลับไปไกลๆระดับความเร็วร้อยร้อยสิบเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่สิบห้านี่ถือว่าโอเคแล้ว
ให้พี่เล็กเดาก่อนเดี๋ยวเกียวเซ็ตเดี๋ยวเกียวเปิดให้ดูให้พี่เล็กเดาพี่พี่โจเดามาก่อนเท่าไหร่เดี๋ยวเกียวไปเปิดที่ปั๊มให้ดู
อ่า
อ่าเดามาเดามา
ไม่เท่าไหร่
ผมว่าน่าจะประมาณสิบสี่สิบห้าประมาณเนี้ย
ผมว่าสิบห้าเพราะสวิฟผมเองที่ว่าผมใช้อยู่
อ่า อ่า
เอ่อเครื่องยนต์เดียวกัน
อ๋อมันแพลตฟอร์มเดียวกัน
อ่า
มันจะทุกอย่างมันจะเหมือนหมด
เครื่องเดียว
body ถึงว่าจะต่างกันนิดนึงถ้าขับที่ความเร็วประมาณเนี้ยร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ
ร้อยยี่สิบอ่า
ผมว่าเผลอสิบแปดก็ยังได้อะ
ไอ้ฮู
ลองดูดิ
พี่โจเอาไงพี่โจตัวเลขมาเขากลมๆพี่
อ่าตัวถังมันต่างกันนะผมให้สิบหก
อ่า พี่โจบอกสิบหกพี่เล็ก
อ่าผมสิบสี่สิบห้าสิบห้าแล้วกัน
พี่เล็ก พี่เล็กสิบห้านะ
อ่า
เกียว เกียวนะ เกียวสิบเจ็ด
โอ้
เอ้ยอะเดี๋ยวดิ
เพราะคิดว่าผมใช้ช่วงล่างนี้ไงตัวถังมันต่างแค่ตัวถังอย่างเดียว
อืม ใช่
เทคโนโลยีเดียวกันเลยสวิตช์ตัวใหม่
น้ำหนัก น้ำหนักที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบกิโลกรัม
เกือบสองตัน
เกือบสองตันนะฮะ
ตอนนี้สองตันแล้วครับ เพราะว่าเฉพาะเกียวก็ล่อไปร้อยโลแล้ว
เกียว <laughs> น้ำหนัก <laughs> ถึงไหมอ่ะ ยังพี่ จัดไปหกสิบต้นๆ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู สามคนรวมไม่มีน้ำหนงน้ำหนักแบก ดูได้มันจะเป็นยังไงตัวนี้ เดี๋ยวไปดูที่ปลายทางเกียวจะมาเฉลยว่าอัตราสิ้นเปลืองเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะจะบอกว่าเบรก เบรก เบรกเขาดีมากเลยนะพี่ เมื่อกี้นี้ช่วงที่ลงวงแหวนมา เบรกเขาดูหยุ่นหยุ่นเท้าแล้วก็หนึบอยู่ อยู่หมัดเลย ไม่หัวทิ่มหัวตำด้วย เฮ้ยเขาเซ็ตมา work more มาก
นับตั้งแต่จุดสตาร์ทนะคะ ตั้งแต่โพธาลัยเลเชอร์พาร์คเนี่ยมุ่งหน้าไปยังเขาใหญ่นะคะ เพื่อไปทานอาหารกลางวัน แล้วก็วิ่งกลับมาที่โพธาลัยเลเชอร์พาร์คอีกช่วงนึงเนี่ย เกียวอยากจะบอกว่ากว่า สามร้อย กิโลเมตรนะคะ ที่พวกเราได้ร่วมทดลองขับเจ้า Suzuki XL7 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนค่ะว่า รถคันนี้นะคะสามารถตอบโจทย์ค่ะการใช้งานในเรื่องของการใช้งานแบบสไตล์ครอบครัวได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Entertainment นะคะที่เราเนี่ยได้มีการเล่นกันภายในรถเนี่ยเล่นกันมาตลอดทางเสียงนี่แบบ surround บึ้มบั่มมากนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรื่องของการใช้งานเรื่องของตำแหน่งเบาะที่นั่งนะคะ การปรับใช้งานทั้งแถวหน้าแถวสองและแถวสามเนี่ยเกียวไปลองนั่งมาหมดแล้วนะคะ สิ่งที่จะบอกคือแอร์เขาเนี่ยเย็นทั่วถึงจริงค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เราคุยกันไปแล้วว่าในรถนะคะ มีการนั่งคุยกันตลอดทาง กระจกมองข้างกระจกด้านข้างประตูเนี่ยใหญ่กว้างขวางมาก คือเกียวบอกเลยว่าเกียวชอบค่ะ ว่ามันเป็นรถที่ไม่อึดอัดนั่งแล้วรู้สึกสบายโปร่งดีค่ะ ในขณะที่เกียวขับนะคะ อย่าง feeling เรื่องการขับขี่เรื่องการใช้พวงมาลัยเนี่ยความคล่องตัวของตัวรถมีสูงและเกียวต้องบอกก่อนว่าเขาแตกต่างจากตัว เออร์ติก้า จริงๆจังๆเลยนะคะ คือเขากระฉับกระเฉงมาก กับระดับราคาค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดด้วยกันแล้วนะคะ ต้องบอกค่ะว่า All New Suzuki XL7 คันนี้เนี่ยน่าจับตามองมากๆเลยค่ะ แม้เขาจะมีข้อด้อยเล็กๆน้อยๆอย่างที่เกียวบอกไป อย่างเบลต์สามารถปรับเลื่อนขึ้นลงตามความสูงของผู้ขับขี่เนี่ยเขายังไม่มีให้ ที่เท้าแขนเบาะที่นั่งแถวสองก็ยังไม่มีให้ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control ก็ยังไม่มีให้ แต่เมื่อเทียบกับราคาจำหน่ายนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกับคู่แข่งราวๆ หนึ่งแสน บาทบวกนิดๆ แต่ระบบ Entertainment ของเขาค่ะ อยากจะบอกว่าให้มาครบครันนะคะ แล้วก็บึมบัมมากมายอย่างที่เมื่อกี้เราบอกกันไว้ ตรงนี้เนี่ยเขาให้จอขนาด สิบ นิ้วมานะ แปะอยู่ตรงหน้าคอนโซลกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็ยังจูนช่วงล่างมาให้แบบนั่งสบายนุ่มนวลมาก การขับขี่ให้อัตราเร่งดีตอบสนองดีกระฉับกระเฉง จี๊ดจ๊าดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอันนี้เกียวยืนยันค่ะ แถมยังมาพร้อมกับระบบส่งกำลังนะคะ ที่เรียกว่าอึดถึกทนมากๆ อย่างเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด และที่สำคัญค่ะ ครั้งนี้เกียวสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยของเจ๊เกียวช่วงแรกอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นช่วงแรกของการทดลองขับถนนโล่งๆวิ่งยาวๆนะคะ เส้นถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกนะคะ มุ่งหน้าบางปะอินแล้วก็ไปลงสระบุรีค่ะ ส่วนช่วงขากลับนั้นนะคะ ก็จะเป็นฝีมือของพี่เล็กนะคะ แล้วก็พี่โจตรงจุดนี้ต้องบอกว่ารถติดหนึบหนับค่ะ ก็อัตราสิ้นเปลืองก็ต้องมีลดน้อยถอยลงกันบ้าง อันนี้แปรผันกันตามสภาพการจราจรนะจ๊ะขณะที่คู่แข่งนะคะ ก็โบราณโบราณอยู่นะคะ เรื่องระบบ Entertainment แต่เรื่องของขนาดตัวถังเบาะที่นุ่งที่นั่งของเขาอาจจะดูใหญ่กว่าสักนิดนึง อันนี้เกียวอยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว iSpeed ที วี นะคะ ก็ลองตัดสินใจดูค่ะ ว่ารถยนต์ในตระกูล Crossover คันไหนนะคะ จะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้มากที่สุดค่ะ แต่สำหรับเกียวแล้วนะคะ All New Suzuki XL เซเว่น คันนี้เนี่ยเขาสมชื่อจริงๆค่ะ เอ็กซ์ แอล จริงๆ และที่สำคัญคือเขาน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคากับตัวของเขาและก็ครอบครัวของคุณด้วย ยังไงลองไปทดลองขับกันที่โชว์รูมดูนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกียวต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆที่ร่วมเดินทางมาด้วยอย่างพี่เล็กครับ แล้วก็พี่โจนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่ร่วมเดินทางมาตลอดเส้นทางเลย วันนี้เกียวขอขอบคุณทั้งสองท่าน แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนชาว iSpeed ที วี นะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ยังไงเดี๋ยวเกียวขอไปขับรถต่อก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอ กรุณากดติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊เกียวและทีมงานด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บาย